ตอนนี้ตอนนี้คือเราเดินตามพีป่ะกูพับดูดเลือดไอเต้บัฟ บี เค บี มันก็เล่นสองหนึ่ง
เขาเล่นสองหนึ่งแต่กูเล่นกูจะเล่นสองสามเพราะว่ามันปิดโดนแน่ๆเนี่ย
ไม่เจอกู
ออปติกดิ
เนี่ยแล้วตานี้เลิกบ่นนะเลิกบ่นนะว่าว่าไม่มีไม่มีเนี่ยไม่มีไม่มีคนเดี๋ยวกูบัฟให้มึงเลยมึงไงอยู่กับกูไอสัตว์ไปเที่ยวกับกูมึงไงไอ้เฮียต้า
มีฟูลี่ อ๋อความยากความยาก
ความยากนี่ไงนี่ไง
ความยาก
โดนไปดิเฮียแม็กนัทไอสัตว์
เฮ้ยไอสัตว์จะมาตีเพื่อนกูกูไม่ให้ตี กูไม่ให้ตีขออีกทีแล้วล่ะขอขออีกทีได้ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหมมึงจะเอากูใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
ได้ทั้งวันอะมึงมาดิ มึงมาดิสัตว์กูไม่ยอมหรอกมาดิเก่งมากเหรอเวนเจนฟูตาที่เก่งมากเหรอไอสัตว์
โอ้โห โคตรมันเลยนะนั่งนั่งแย่งนั่งแย่งกันนี่กัน
เอาเอาเอาเข้าชนตรงนี้
นั่งแย่งนั่งแย่งนั่งแย่งคีมแย่งดีดายกัน
เอาเร็วเลยเดี๋ยว
โคตรมันเลยเนี่ยกูบอกเลย
กูดึงกูดึง
แม่งแม่งกูกูก็จะดีดายมันก็จะมันก็จะดีดายมันก็จะลาคีมมันเล่นโคตร
เก่งมากครับน้อง
ขโมยเคนดีอะ
<laughs>
ยกเข็น โยน
เอาไปสี่คิวแล้วเนาะตามตามตาม
ไปเลย พี่กูมี skill
สวย
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป
เพเคนโดต้า
ถ้ามีอันติอะลองดูปะล่ะมันเนี่ยอยู่คนเดียวด้วย
ก่อนมาเวลหกเอ้ยมันอยู่คนเดียวด้วยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
มาดิ อยู่เข็นออกเข็นอยู่
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิป
กูตายพี่ปล่อยปล่อยกู ชิวชิวให้ตายถ้อยมาเดินมาเรื่อยๆพี่ถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นไปบน
โอ
สวย
มึงไปช่วยไปได้ป่ะมึงไม่ว้าไปช่วยมันนะมึงไม่พร้อม
เอาได้
เว้ย
เต้เบ็ด
ไม่มี skill นะครับหมดละ
โอ้โหขึ้นนะเพียบเลย
ไม่ขึ้นมาห้าคนเฮ้ย ตายไปเลยกู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวยพีทแบก
อ่าฮ่าโอ้ยติดคลิปเออสวย
เออ
โอ้ยเหี้ยหมาป่ากัดกูอีก
ฆ่าไปตา
รู้เข็น
เอ้าเฮ้ย ไม่เป็นยี่เนี่ย เอ้าเฮียไปโดน ไปนะพัดสู้ สวย
ต้าเราเหยียบ
โอ้ย ECHO SLAM
โอ้ย
สิบ
ยี่สิบ
หาจังหวะหาจังหวะเหยียบให้หน่อยต้า
หกวิสิบหกวิสิบหกวิสิบหกวิ
ยี่สิบวิยี่สิบวิ
เออ
สิบหกวิ
รอรอกูเกิดได้ปะรอเกิดได้ปะ
หาจังหวะเหยียบให้หน่อย
ได้ได้ได้
อันติกูหมดแล้วนะอันติกูหมดแล้วนะป้อมแตกนะ
ชิวชิว
น่าจะแตก
อ่ะพี่
สวยตีพี่ตี skill หนึ่งโอ้คมสัตว์
อุ้ย
เฮียแบกเฮีย
ตาตาตาแต่ไปเลยนะกูกำลังไปกูกำลังไป
ตาหิวเอ้าไอ้เหี้ยสวย
สวยสวย
เฮ้ยตาช่วยด้วยเออ
อติอติ
สวยตีตะกะแดงสวย
แม็กมาเน็ต กดแม่งทั้งหมดอะ
ตีให้หมดตีตีนี่นี่นี่
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
นี่นี่พิษ
เฮ้ยติด
สวยตา
สวย
สวยละ
ตี ทีเดียวผมตามไปโดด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 
มีตันมีตันไอพีมีตันไอพีมีตัน ต้าเอา
หกวิหกวิ โอ้โหยังแม่แรงสัตว์ต่อพี่ต่อไม่กลัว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 ตีให้หมดพี่ตีให้หมดอืมตีมัน ตีมัน
พอละกูหมดแล้วเฮ้ยรีมาดิ
เอาไป บัฟ
ฮิวเออไปต่อ
เหยียบปะ
สวย สวยกูฮิว
อัน
บาลาเมด
โอ้
โดนบอดเฮ้ย ECHO SLAM เอาไปลุยลุยต่อเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลุยไป
พี่พี่ช่วย
ไม่มีตัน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 
ชิวชิวชิว skill หนึ่งตาย
เว้ยตีไปดิ
เออ
แลกไปหนึ่ง
บวกไม่หยุด
พัดเกี่ยว อุ้ยพัดโดนตันชิบหายแล้วไปอยู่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 พัดไปอยู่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  ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
ตีตีตีไปเต้
มาดิสัตว์เอาปะล่ะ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 
ถอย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 ไปได้มันหนีมันหนี
เอาป้อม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 ไม่ไหวป้อมโอ้โหที่นี่เฮ้ยตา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 ช่วยกูก่อนตา ตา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 
เหยียบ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  เหยียบหัวมัน
เอาไปเลยสัตว์
ทำไมแค่คน
เออ
ขอปั๊มหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาลุยดิกูให้เพื่อนกูลุยดิ เพื่อนกูมี บี เค บีแล้ว
ไอโคเหรอวะ
ไม่กลัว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  ตบยับตบยับ
ป้อมล่างป้อมล่าง
บวกไม่หยุด
นักฆ่า นักฆ่าล้านฮิตอี
ตาดึงมันกลับมา สวย ตากู บี เค บี ให้ตากู บี เค บี ให้ตากู บี เค บี ให้ เล่นต่อเล่นต่อ
พี่มาโลเลยล่าง
ไม่มีอันตีเด้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลองเอาเช็คเด้อ
เช็คดีกว่า
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป้าหมายง่ายใช่ไหม
โอ้ยจะไปเลยสัตว์ ไปเลยเยอะ
เออ เฮ้ย what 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 that
โอ้แล้วพิมพ์แบบพิมพ์แบบไม่ได้เลยนะ
ทีมอ
เออพิมพ์แชทเอา
พิมพ์แบบอ๋อเลยนะ เฮ้ย
ทำโซโล่ไงถ้าโซโล่จะเป็นอย่างนี้ เขาเกี่ยว อุ้ย
เอาเฮ้ยเอ็โคเอ็โคเอ็โค
สวยตัดไอ้คนละ หมายถึงว่าตัดมินละ
โอ้ย
ไอ้คู่สลาม
อุ้ย ไอ้เชี่ยต้าพาลม
มาดิมึงออกมึงลงมาดิมึงลงมาดิ เอาครับไปบีเคบีสู้ต่อ
ต้าหลบไปไหนเมื่อกี้ต้าหลบไป
เอามาล่ะไอหมาเนี่ย เอามาล่ะอันติอะดิเอาดิเฮ้ย ไอพี่แตกไปเลยสวย
ดึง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 
อยากจะเอามากๆ
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอาไปฆ่าคนเดียวไอ้เหี้ย
ไปแล้วไม่เล่นแล้ว โดนคอมโบวิ่งควาย ไม่เล่นแล้ว
เขาบอกวิ่งควายอ่ะ
ไม่เล่นแล้วไม่ฆ่าใครไม่ได้แล้วที่ออกเลย เอาอะไรสัตว์ กูขึ้นได้อยู่แล้วบอกกูโหดมาก
ไม่ได้กด พี เค บี เลยออกมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันจะตันกูละ
อืมเอาเลย อ่าตันกูก็จบนะ
มีสติ๊กนะ เออ เฮ้ยสวยตันไปละดีเลย โอ้ หายไปเลย
มันเรื่องของมานาที่มันไม่มีมันก็แบบระเบิดไปเลยอ่ะ
ต้ากูว่ากูอยากแบบ เฮ้ยสัตว์เอ้ย โหโคตรแรงอะข้างบนอะ
เฮ้ย
ไม่พี่ตราบใดที่พี่ไม่ตายอะ
แรงสัตว์
กระทางวันอะเอต้าไปเอต้าต้า ไม่เป็นกันนะ
ยี่มันแรงมาก นอนอยู่บนติฟโล
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหสวย
เฮ้ยเอาหนูไป เอาหนูไป
น่าอยู่ด้วย
ถ้าอยู่บ้านอยู่ ตัน
โอ้ยแม่
Thank you ดูควีนดูควีน
เอาดิเต้
เฮ้ยเอาดิ
โอ้ยแล้วกูช่วยกูด้วย
ร้อนร้อนก่อนร้อนก่อนร้อนก่อน
ไลออนดิไลออนดิ
ไหนก็ได้ละ
ทีเดียว
ไหวชิวเพื่อนไหวชิว
เอ้า
เฮ้ยตันนภัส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 ก่อนที่ไม่ตัน
ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้กูโดนตัดกูโดนตัด
ผม ผม ไทนี่เหลือหนึ่งไทนี่เหลือหนึ่ง
แค่ขัดขัด
โดนเมฟ้าเมฟ้าเต้
โอ้แม่งเบงอินเข้าไปเลย
ไอ้ซ่าเฮียไซเปอร์ มึงเห็นไหมเนี่ย
เอ้ยอย่าตายแล้ว
โอ้ยกูอีกแล้ว
เอ้า
พี่ไปต่อพี่ไม่มีขโมยแล้ว
มันไม่มี skill ละมี skill ละ เอ้ยออกเลย
ลองแล้วลองแล้วสามไม่ทัน
ระวังระวัง นี่ไงอะไรก็บอกเลย
ลาก่อนพิษ
อะไรก็บอกให้ออกเลยไม่ทันเลยเฮีย
ลาก่อนไอ้สามอุ้ยโหย
รอด
ไปฟาร์มหลังจากนี้จะข้ามไปดูไม่ได้อะต้องทำอย่างอื่นละ
ทำไม
อีนี่ไงรถไฟไง
แต่กูมีระเบิด
เราสกิลเวทหมดเลยนะเว้ย
เรามีเอโคเรามีกรีด
ต้องฆ่าตัวอื่นก่อนแล้วฆ่าเป็นตัวสุดท้ายอะ
เออใช่นะถูก
เฮ้ยไอ้ซัดมันจะมากินกูอีกแล้ว เว้ยยี่ไทนี่ เรามีกิมเมอร์ก่อนนะ เฮ้ยเวคิงมั่วเวคิงมั่วเวคิงมั่ว
ตายว่ะเฮีย
มันไม่กล้าเล่นละ ไม่กล้าเล่นมาแล้วไม่กล้าเล่นมาแล้ว
โอ้ยให้กูได้ตันหน่อย
มีวาร์ปอยู่มีวาร์ปอยู่ เดี๋ยวไป
ไม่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 ต้องมาจนกว่าจนกว่ามึงจะ
วกเหรอ
ฟาร์มมันฟาร์มมัน
มี สกาดิมังกี้บัตเตอร์ไฟคอนตันอะไรพวกนั้นอะไม่ก็ไม่ก็ออกดิเบตไปเลยออกดิเบต
เยี่ยบอล
บี เค เอ้ยไม่ใช่ดิเบตเออากาดิ บี เค บี อะ
หายไปเลยหายตู้โอ้ shit help
ได้ไปกันหนึ่งนะ
โอ้โหโดนไลออนด้วย เยี่ยมเลย น่าจะได้นะ
ไอ้ยี่ไทยนี่ยี่ไม่ใช่ดิแค่นี้
ป้อม เฮ้ยเฮียช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยด้วย อือเอาไปแล้วกูกินมาให้เราเลยไปเลย
นี่นี่สองตัวหลัง
สวย ไปเลยชื่อ
เฮ้ย ดับเบิล กดไม่ติด โอ้โหเชนซีซีกู ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
กูมากูมากูตัดมือให้กูตัดมือให้กูตัดมือให้เออ หายตัว
นี่นี่นี่
สวยพิษ
เบิร์นเออ
นั่นแหละ
เฮ้ยเทนนี่โดนระเบิดเทนนี่ระเบิดวิ่งมาไม่ได้
ต่อต่อต่อได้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 
สู้ได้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 
เอาเอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนไอ้ไทนี่ไทนี่
ดูกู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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาไทนี่ไทนี่ตันเชียร์ไทนี่นะ
ไอ้ซัดเอือก
ไทนี่ไทนี่ ไปต่อไป
สวยสวยสวย
สวยไปต่อ
ต่อไปคิง
สวยสวยโคตรเด็กเหี้ยเนี่ยแม่งข้ามทุกคนมาหากู
อยู่นี่อยู่นี่
ลองซีสามไม่ดี
ไปนี่ไปนี่
อ้าวอยู่นู่นเหรอ
พี่มาพี่ บิงข้างบนเฮ้ยนี่นี่พี่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เฮ้ยนี่นี่นี่ มามาตาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ สวย
ล่าสุดอยู่ตอนนั้นหายไปแล้ว
อ้าว
โอ้ยเหี้ยวาพ่นเลย
ไม่โดนเหรอ
ป้อม
เอ้าเอ้าล้ม ล้มไปหนึ่ง
มันหนึ่ง
ไอสัตว์อยากโดดเข้ามามากๆ
นี่มี
ต่อต่อ
บี เค บี บี เค บี
โอ้ย
พี่กูมีเกมเมอร์
รอรอรอมันมันไม่มีอติมันไม่มีเกต
สวยพี่ตีไปตีไป
ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่แหละ ที่เราพูดถึงภาพในฝันที่เรากำลังตามหา
สวย
ไม่มันไทนี่มันมั่วแค่ ตามตาม follow follow
ไปอยู่อยู่อยู่ตามอยู่ตามอยู่
ลึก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 
พี่ไอพี่พี่พี่ลึกพี่ลึก
ลึกลึกลึก
ไม่ ได้อยู่ได้อยู่ฝั่งนี้ได้อยู่
ตันตัน
เฮ้ยมามีคนมา
ออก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 
ดีคิงมา
มันก็ต้องลงไปกลับกลับไปกันล่าง
เฮ้ยสโมกก็เสสโมกสโมก ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เฮ้ย มันมันอันนี้จริงกันนะ เราเลยตัวจริง
ตายได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ย
บี เค บี ไปละ มามาเล่นต่อ ดัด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 
อุ้ย
โอ้ย
ช้าช้าละ
โอ้ย
เหี้ยเมียโคยังไงวะน้อง
ไอพิษกดกด E ให้ทันอะแก้ได้เยอะเลย
เอาเลยกูตัดไม่ดูอยู่
ออกเลยออกเลย เฮ้ยบิงบิงหาทนายนะพีท
เฮ้ยเฮ้ย บี เค บี ไปแล้ว บี เค บี ไปแล้วถอยถอยถอย ไม่อยู่ไม่อยู่
เราบิงหาทนายข้างในอะ
พีฝนได้ไม่ไปทีบีหมดไม่ดู
เฮ้ยไอสัตว์นี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ดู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 ทนายก็ได้เออ
ไม่ดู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 
เอาไปดูก่อนไปไปดูไป
ทุกอย่าง
บี เค บี เค บี เค บี บี เค บี
เอา
ตามช่วยไม่ได้นะ โดนโดนโดนไปคิง ตัว
สวย
สวย
พีทแบกมากูมากูพี่มากู
เฮ้ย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 
วางระเบิดให้อยู่
จะมีเป็นที่มาปักเลยปักไปเลยปักเลยปักเลยอัดป้อมเลย
ไอพีท
พี่จะตาย
หาละ ไอ้นี่นี่เป็นเหี้ยเลยหาได้กู
เข้ามาในรอบนี้มึงไม่มี บี เค บี แล้วอะ
อ้าวมั่วเออ ไอ้ตู้
ต้องจารึกแล้วนะเนี่ย
ต้องได้ดูนะไอ้โคแรมเพจนะ
เหี้ย comeback เลย
ต้องจารึกแล้ว
เตือตายไปหนึ่ง
ตายไปก่อนหนึ่ง เฮ้ยเวทคิงตายแล้วอ๋อมัน อ๋อ
โดนตันเหรอ
ไม่เดี๋ยวมึงดู
อ๋อ
มันเดินกลางโดนผ่านสมรภูมิรบมา
มันบิงมาหาระเบิดดิ
ไม่มีดาวปะ
อุ้ย กูไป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  กูเองกูเองกูเอง
ไปอยู่ไปอยู่ ไอ้คูสแลมอ้าวตาย
หลับเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไอ้เย็ดแม่
เกินไปเปล่า ยังไม่วางปะ
เฮ้ย
ไอ้ไบไอ้
อือเอาคุยอะไรอ่ะเจอเพื่อนกูไปดิผมไม่ตาหอย
โอ้ผม
โอ้
โหแรกแรก
โอ้กระตุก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 แหลกแหลก
แหลก
โอ้ยตามกูไปทำไมอ่ะ
ตา
เนี่ยสามตัวเนี่ยมึงดูดิ
สวยไบแบก
อุ้ยแบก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 
กูให้ตีต่อ สวย ตีทำล็อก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  ทำล็อก
ไอ้เบอร์เซอร์เข้าไหม
ทำล็อก
มันก็กดนี่มันต้องกดเลยบอลซ้ายกดแม่งไปเลยเฮีย ตีเร็วไอ้สัตว์
เฮ้ย โอ้โหเจอหน้ามึงอีก ปะต้า มันเอาอันติกูไปแล้วโอ้ยหลบ เลดดัดได้
โอ้ยมีอะไรมาเนี่ย
โอ้หลบทุกอย่าง ฮัลโหลทีมฮัลโหลทีม
ตอนนี้
เอ้า ติดซ้าย
ฮัลโหลทีมไบอยู่ไหนไบ
มาอยู่ล่างมาอยู่ล่าง
ไบอยู่ไหนไบ
มาอยู่ล่างมาอยู่ล่างไปฟาร์มอยู่ไปฟาร์มอยู่ใจเย็น
แพ้ละไบอยู่ล่างแพ้ละมีโคโนไม่มา
มาอยู่ล่างมาอยู่ล่างแล้วไอ้เหี้ยนี่ไม่เหี้ยยัดไม่
จบ มันมันมันไม่มีอันตีควาย
ก็เอาเลยปะล่ะ
แต่ว่าโคโนเอเอ็มไม่ก็ไอ้เหี้ยเอมเบอร์อะตัว
เนี่ยก็เอาแม่งเลยแล้วกันเนี่ย
ระวังมัน
นี่ไงล่ะไอสัตว์ solo queue ไปดิ นี่ไง
ไอสัตว์โคนมยังหมดอยู่เลยไอ้เฮีย
จะเล่นมั้ย
อุ้ยคูสแลมตีไปดิไป skill สอง skill สองออกตามเหรียญด้วยวะ ไป skill สอง
สองสามสาม
skill สอง ตีตีไปตีตีมันไปตี ตีดิไปตีตีตีมันไปตีมันตี
ตีดิตีดิรอเฮียอะไรตีดิ
ตีทำล็อกทำล็อกทำล็อกแพ้ละ
ตีอยู่หนึ่ง
กดไม่ทันตียูหนึ่งอะตั้งตียูหนึ่งไม่ทัน
ไอ้ไบ
กูแตก กูโดนหอกกูเบี้ยงหลบไปแล้วไม่ทันไอ้เหี้ยกูโดนที่มันจับ กูจะแม่คมโอ้โห
โอ้โห เย็ดแม่ไอ้คู่สลามมาโดนหอกตายไปเลย บี เคบีไม่กด
กูโดนจับก็ไอ้มันแตก จะไปกดทันแม่มึงอะโดนหอกไอ้เหี้ยห้าห้า
โคตรโยนเย็ดแม่ บี เค บี ไม่กดไอ้สัตว์ ตามมึงตายได้นะเพื่อนลอง
โอ้
เฮ้ย
เย็ดแม่เอากูไปหนึ่ง
ไอ้เหี้ยบอยโคตรโยนเย็ดแม่
เอากูไปหนึ่ง
เอ้ย
โคโนอย่างนี้
ไอ้เหี้ยต้าแหละเมื่อกี้แม่งไม่กัดไอ้เหี้ยยัดแม
ไอ้เหี้ยตาพ่อมึง่ไงไอ้เหี้ยมันเป็นตัวปลอมไอ้ควาย
พ่อแม่มึงไง
อุ้ยอุ้ย ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปไปไปอยู่เออ คุยอะไรอะ
ฮาร์ดแบก
ไม่สนได้ไหมอ่ะ
โคตรควาย
<laughs>
<laughs> แม่โคโนเพื่อนน่าเกลียดมาก
เนี่ยข้างมันเนี่ยได้ของจริงแล้วเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยแหละอย่างเงี้ยแหละเออ บี เค บี สวยไปน้องไหวมากเฮ้ย เฮ้ยไปเข้าไปในวงไปเข้าไปในวงไป
เอ้ยโดนคอนโด
เฮ้ยมันโดนมันโดนไม่สนไม่โดนไม่โดนไม่โอ้ยตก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 
โอ้กระตุกมากกระตุกมากกระตุกมาก อ้าวไอ้ควายตายไปดิเย็ดแม่ อย่าเอากูมากๆไอ้สัส
อย่าพันล้านนะ ที่ตายไม่หกล้านโคตรเหี้ยไอ้สัส อุ้ย
เอามาห้า
เอา
ของเพื่อนของเพื่อน <laughs> สมรภูมิลบ
แดกแดกเต็มที่อ่ะ
ไอ้คุย ฟลาเวต
เฮ้ยโหลาเวท
เฮ้ยมึงยิ้มกันเห็นมันเห็นนะเว้ย เฮ้ยไปไอโค
สวยไปแบบ เฮ้ยนะครับมึงเอากูมาเข้ามาทำเฮียอะไรเนี่ย กูว่าสกิลผิดเดี๋ยวนะ
เต้เต้เต้นี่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 
ไหนอะ
ดัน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 
ชิโรชาน
เฮ้ย คุย
โอ้ยต้า <laughs> เฮ้ย
เอ้า มันเป็นเรื่องของโหเต้นั้นนั้นนั้น
ไอ้ต้าไม่มีเฮก กูดาวต้าสวย ไอ้ต้าแบกไอ้ต้าแบกไอ้ต้าแบก
สวยสวยขี้เหี้ย จะแบบว่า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 แบบเอาพอยฮุกอะต่อไม่ได้
ไม่มีสับไม่มีสับไม่มีสับ
เฮ้ยเอ้ย
เอ้ยมีเสาเพื่อนมีเสา
กูตันกูตันสองกูตันสอง
อุ้ยโคตรสวยอะ
สวย
สวยต่อ
คม
เดโคเด้อ
ไปไป
เดโคได้ปะข้ามช็อตมาได้ปะ
ได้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 กำลังไป
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ตามตามตาม ตัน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 สวยไม่ทำมา
ทางกันด้วย
เฮ้ย
ตาโดนตาโดน
เฮ้ย ตีปั๊มมาหน่อยเฮ้ยตีตีให้หน่อยตีหน่อย
โอ้โหเย็นแม่ชนะเหอะ
เห็น
โอ้โดนลาเว
ทำไร
ทช่วยด้วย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 
เนี่ย เนี่ย ว้าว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 
เออ เออ หลายปุ่มเกินมาตาโทษ
โอ้โห
โซโล่คิว
เชี่ยหน้าด้านหนังหมาเหี้ยแม่งอาชีพเล่นกลางกวิคอยดูดิกูจะได้ดิเบตแล้ว
เลยกลัว
มึงก็โดนไปดิ
ไอ้เหี้ย
พวกมึงก็โดนไปดิ
ไม่ได้เอาไม่เอาไม่เอาหรอก
โอ้
อีได้บิงเลยเฮียเฟี้ยว
จะ จะได้ดิเบตแล้ว
อุ้ยปัดห้าสัตว์สวยจัด
อายุ เฮียเป็นเทโอโดนห้าตัว
มึงมาอีกกลางอีกแล้วเหรอ
<laughs> เรามากองตรงนี้แล้วต้า
มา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  เอา
อภัส
เอา
ทำไรอ่ะ
อภัส ตาช่วยด้วยวิ่งไม่ออก
เฮียโดนบิงไปโดนตันไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าอย่าอภัสอย่าอย่าโดนอย่าโดนฆ่า
คอยดูแม่งรัก
กูสาห์จะปล่อยให้มึงแล้วมันจะถึงตัวกูไงกูเลยฟิชเชอร์เลย
คุย คือกูเห็นภาพในหัวกูเลยอะ
โอ้เวลสิบสี่แล้ววะเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
ทันละ
ได้เนี่ยไกลไกลผ่ายเลย
เออเออได้ สวย ตามตัวหนึ่ง
แบบดุมดัมทำเบ้
โอ้ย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 ปอกแป้ง
สปริงลงบาริยงบาริก้า มีเวลาแล้ว คิว
สดคิว
กูกับมึงอะเต้กูกับมึงยังไงก็อร่อยเลยกูกับมึงนี่มันทุกเกมเลย
yes sir ตายก็
เฮ้ย
เอาแล้วกู
ตายด้วยกัน
ไอ้นบไอ้นบ แม่งก็ไม่ใช่แล้วมึงกูไม่ใช่ละอุ้ยดีนะกูไม่ติด เฮ้ยเฮลมีดิมารับหน่อย
สโลว์ให้ ไอ้เฮียมีคิวพี่
บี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 
โอ้ยโอ้ยอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูอย่ามาใกล้กูผิดทางไง
นี่ก็ได้นี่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 
แล้วเราอย่าเพิ่งสับคลิปเยอะคลิปเยอะปั่นปั่น
มันมีมันมี
ไอ้คลิป สวย สับมันพี่สับเอ้ยสับมั
โอ้ยเฮียพอแป๊ด
น
มันตีแรงเกินอะ
สับมัน
โอ้พอแป๊ดเจ็ดร้อย
เอื้อแรมเพจ
แรมเพจ
สวย เออ
อุ้ย
เฮียเราบิงอย่างนี้แทน
นี่ไงล่ะหายไปเลย เอ้ากูกดเฮ้ยกูกดไปกด fortify เพื่อนกดผิด
เพียนดิ เพียนดิ
เฮ้ยกูยังไม่ได้เล่นเลยสัตว์ฮัลโหลทีม
เป็นเรื่องของกูที่สเกล เฮ้ย ไม่รอดอ่ะ ไม่ระวังตายนะเฮ้ยตายได้เลยนะ
พีทพีท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบไปได้พิษเกือบไปนะ
เกือบอะไรอยู่ในการคำนวณหมดเลย
ECHO SLAMM มาชามา
โอ้โห
โดนพ่อโดนแม่ยังไงสัตว์
แวะคีปไม่หยุดเลยมูเรต้าตัวเดียวแวะคีปไม่หยุดเลย
ไม่ไปตีคิดไอ้ตีตีตีเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยแอคโคสแลม
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยเต้ยัดแม่ ไม่มีที่ร้อนไถมา
อตินี่ไงกูว่าแล้วต้องอติหนีนะ โอ้
โว้
ระเบิดลงเฮีย
เป็นหนึ่งเดียวกับแผ่นดิน
อืม เอาเฮ้ย อะไรวะน่าไปตาโดน
โอ้ หายไปเลย ได้ไหมนะจะเกิดนะจะเกิด
อ้าพี เฮ้ยนภัสนภัสอะไรวะน้าอ๋อเนี่ยมาละ
ไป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 
อะไรเปอร์ฟาร์มอ่ะเฮ้ยเคบีบีมาไอ้สัตว์
เฮ้ยตอนนี้
ได้ไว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  โอ้ยกูจะตายโดน sniper ยิง
โอ้ยอีพี่ไฮเบอร์
ตาช่วยไม่ได้ตาช่วยไม่ได้
ลึกมากลึกมาก
โอ้ยกูโดนดึงไอ้เหี้ย
โอ้ย
ลึกมากลึกมาก
โครซูมไอ้ยี่ไบไม่เอาอะไรเลยไอ้
โอ้หมดแม่ ไม่เอา โอ้ยเหี้ย
ยี่ไบ อยู่ใกล้นี่อยู่ใกล้นี่ไอ้ขอม
ตัน
ดัน
เออตีมันตีมัน
โอ้ย
เออโดนลาเวไปดิ
โอ้ยลาเว
โดนลาเวไปดิโดน
เออตายไปด
โอ้ยเกือบรอดไอ้
ลาเวไปดิ
ิ
สัตว์
เฮ็ดแม่อีคิวควย
โดนลาเวไปดิ
โอ้ยโดนโดนจุกเอาโดนจุกเอาเอาเอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนจุก
เออวะเนี่ย
โอ้ยเฮียดูรูนดิ เอาเฮ้ยเฮียโมเดดูไอ้สัตว์
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ไม่ระเบิด ระเบิด
sniper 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 sniper
เอ้า
เอา
อะไรไปเลย
กูคือกูจะซ้อมไอ้ไบค์ให้มาตันไปแต่เหี้ยไบค์เดินมาตันแล้วโคตรควาย
หาของวีบิงพีไอ้สัตว์มึงก็จะมากูหาแม่มึงไอ้สัตว์
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
อ๋อเฮ้ยลิช
มันไม่ถึงเอาอะไรอ่ะ
เนี่ย
ลิช
เฮ้ย
ลิชลิชสวอปดิ
กูโลกูสโลกูสโลกูสโล
ไปเลยไปมันตายแล้วเฮ้ย
เป็นสวัสดีเฮ้ย
กูสโล
อ๋อ
โอ้แพ้ละ
เดี๋ยว
มันตีไปดิไบค์
ส่วนบายแบกเอาตัวหลังก่อนแบกมากน้อง
สวยขวัญ
เฮ้ยมึงสวอปกูทำไมอ่ะ
ไอ้เต้
เอา sniper เอา sniper
โอ้ตีเลยวะพ่อ
อ๋อตีเลย
อยู่
มันยาอ่อนเลยอ่ะตีแล้วมีเหี้ยอะไรมึงโง่ปะเนี่ย
เอาต่อดิเอาต่อดิ
แล้วมันคุยเลยอ่ะเฮียกลับดีเราแม่มึงไอ้สัตว์
โคตรโง่ตีทำไมวะกูโคตรงง
โง่พ่อโง่แม่มึงไงกะลี
เฮ้ยมันโดนมันโดนซิวอะมันโดนซิวอะเอามันดิ
เหี้ยมึงดูโอ้โหเล่นแม่งโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
โอ้ บี เค บี
เฮ้ยไปกระบีไปกระบีโอ้ยต่อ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 ย
โอ้หนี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 
โอ้
ต่อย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 เฮ้ยโก้มึง
ย
ไอ้เหี้ยไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่ มึงจะมาขวาแม่มึงไอ้
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ดูเล่ไอ้เหี้ยแม่งโยนดีกว่าไอ้เหี้ยระวังกว่า
ไอ้เหี้ยโคตร ไม่เว้ยไอ้เหี้ยพีตายแล้วมีคาถาฟ้าไม่ใช่เหรอวะ
เออไม่ตายไปอะพีฟมีคาถา
ไอ้เหี้ยดูเล่แล้วมึงไม่ตายไว้ควายมึงจะโยนหาแม่มึงไอ้สัตว์